รายการสงสัยไทยแลนด์ในสัปดาห์นี้ครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปเดินเล่นหาขนมหวานกินเล่นกัน กับขนมหวานสไตล์ไทยๆ มีชื่อทิ้งท้ายไว้เป็นต่างประเทศ อย่าง ลอดช่องสิงคโปร์
วันนี้อากาศช่างร้อนเสียจริง และในช่วงเวลาตอนเย็นอากาศแบบนี้ ผมต้องหาอะไรเย็นๆกินดับกระหายคลายร้อนของผมเสียหน่อย ผมได้ยินเรื่องราวมาว่าบริเวณแถวนี้ มีร้านดังขึ้นชื่อเรื่องขนมหวานที่เป็นตำนานแสนนาน นานจนร้านนานเลยก็ว่าได้ละมั้ง ผมจึงเริ่มออกเดินตามหาขนมหวานที่ขึ้นชื่อในย่านนี้ ผมเดินมาเรื่อยๆที่ถนนเยาวราชที่นี่ช่างดูคึกคัก ทั้งกลางวันและกลางคืน มีป้ายร้านทองเต็มไปหมด แต่นั่นก็ไม่ใช่เป้าหมายที่ผมจะมาซื้อทองใส่ เป้าหมายของผมนั้นยิ่งใหญ่กว่า นั่นคืออาหารและขนมหวานเย็นๆ ผมมองไปรอบๆในช่วงเวลานี้ ถนนเยาวราชที่นี่ของขายเยอะมาก ตามข้างทางมีอะไรแปลกๆให้ผมได้ตื่นตาตื่นใจจนเพลิดเพลิน ผู้คนที่เดินขวักไขว่ไปมาก็ดูวุ่นวาย แต่ที่นี่ก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของถนนเยาวราชแห่งนี้ ตัดภาพมาที่ร้านปิ้งย่าง ร้านนี้ผมรู้สึกแปลกใจที่ทำไมผู้คนถึงต่อแถวซื้อกันมากมาย และไม่นั่งโต๊ะกันดีๆ มองไปทางไหนก็เจอผู้คนที่ยืนเต็มไปหมด หลังจากที่สั่งอาหารกันมานานแล้ว ที่นี่มันก็เริ่มดึกมากแล้ว ผมก็ยังไม่เจอกับอาหารขนมหวานที่ผมตามหาสักที เฮ้ย ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็ไร้วี่แวว และนี่ก็หมดไปแล้ว1วัน เช้าวันใหม่ที่แสนจะสดใส ผมได้เริ่มออกตามหาสิ่งที่ผมยังสงสัยและคาใจกับเจ้าขนมหวานในตำนาน นี่มันอยู่ที่ไหนกันแน่ ตัดภาพมาในช่วงเที่ยงของการค้นหา ผมได้เปลี่ยนเส้นทางมาซอยข้างๆถนนเยาวราช และผมเดินต่อมาเรื่อยๆ มาที่บริเวณสามแยกหมอเม จากป้ายที่ปักอยู่ตรงแยก ถึงได้รู้ว่า โอ้ นี่แยกหมอมีนั่นเอง สมัยก่อนที่นี่คงมีหมอมากมาย เลยชื่อมีหมอหมอมีหรือว่ามีหมอชื่อคุณมี แต่อย่างไรก็ตามผมก็ไม่ควรที่จะสงสัยนอกเรื่องไปมากกว่านี้ และแล้วผมก็ได้เดินมาถึงสิงคโปร์ แต่นี่ไม่ใช่ประเทศสิงคโปร์นะ มันคือร้านสิงคโปร์โภชนา ร้านนี้เป็นร้านที่สุดแห่งตำนานของไทย ที่เปิดมามากกว่า 70 ปีแล้ว ผมตัดสินใจอย่างไม่รอช้ารีบเข้าไปสั่งเมนูที่ผมอยากกิน นั่นก็คือลอดช่องสิงคโปร์นั่นเอง แม่กลิ่นของเจ้าลอดช่องมันช่างหอมหวานเหลือเกิน เส้นนินหนึบนุ่มเคี้ยวมันดีจริงๆ หอมหวานมันด้วยน้ำกะทิใบเตย และกลิ่นของเนื้อขนุนที่กลมกล่อมเข้ากันอย่างดี แม่อร่อยจริงๆแล้วครับท่านผู้ชม นอกจากเจ้าลอดช่องสิงคโปร์แล้ว ภายในร้านยังมีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสที่สุดแสนจะอร่อย ให้กินด้วยนะครับ ขอบอกเลยว่าอร่อยจริงๆ
ลอดช่องสิงคโปร์นะครับ จริงๆแล้วเป็นฝีมือของคนไทยล้วนๆครับ แต่ที่ชื่อลอดช่องสิงคโปร์นั้นก็เพราะว่า แต่ก่อนเขาขายกันอยู่ที่หน้าโรงหนังชื่อว่า โรงหนังสิงคโปร์หรือโรงหนังเฉลิมบุรีที่อยู่แถวนั้น ลูกค้าก็มักจะพูดกันว่า ไปกินลอดช่องหน้าโรงหนังสิงคโปร์ แล้วก็เรียกกันสั้นๆติดปากมาถึงทุกวันนี้ว่าลอดช่องสิงคโปร์นั่นเองครับ
ถ้าชอบคลิปดีๆจากเรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา